สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Jea Story อีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีสินค้าที่น่าสนใจเกี่ยวกับหมวด camping มาให้รับชมกันอีกแล้วนะครับ นั่นก็คือเจ้าสิ่งนี้ครับ เป็นพัดลมแบตเตอรี่แบบพกพานะฮะ เนื่องด้วย มันเคยมีเหตุการณ์ที่ว่าไฟที่บ้านดับเป็นเวลา สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วทีนี้ ทางคุณแม่บ้านนะฮะเขาไม่มีพัดลมใช้ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยถ้าใครจำได้นะ ผมจะมีพัดลมของ Stanley Fat Max อยู่หนึ่งตัวนะครับ ผมก็ได้ใช้พัดลมตัวนั้นนะกับเจ้าลูกชายของผมนะครับ ทีนี้คุณแม่บ้านเขาไม่มี ก็เลยไหนๆเราก็จะซื้อพัดลม สำรองนะครับ เป็นใช้แบตเตอรี่ก็เอาที่แบบมันพกพาได้ ก็คือก็ได้เป็นรุ่นนี้มานะฮะ นั่นก็คือรุ่น P10 นั่นเอง เอาละครับ ใครที่พร้อมแล้วนะฮะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดครับกันใช้ให้พวกเราด้วยนะครับ
เอาละครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูพัดลม P10 กันนะฮะ ว่าภายในกล่องเนี่ย เขามีอะไรมาให้บ้างนะ ซึ่งตัวเนี้ยจริงๆมันก็ มันมีรุ่นแรกนะ รุ่นแรกมันจะเป็นแบบ ห้า ใบพัดนะครับ นั่นคือรุ่นเก่าเนาะ อันนี้รุ่นใหม่นะครับ เป็นรุ่นที่มี เจ็ด ใบพัดแล้วนะ การที่มีใบพัดมากขึ้นนะครับ มันก็จะทำให้เราได้ลม ที่ดีแต่เสียงมันเงียบลงนั่นเองนะฮะ แล้วก็รุ่นนี้นะเป็น ยู เอส บี Type C แล้วนะครับ ทำให้เราพกสายชาร์จไปจำนวนน้อยเส้นนะครับ ก็สามารถใช้ได้กับหลายๆอุปกรณ์เนาะ เพราะว่าโทรศัพท์ผมกล้องผมส่วนมากก็จะเป็น ยู เอส บี Type C กันหมดแล้วนะครับ ยกเว้นเจ้า Lumix ตัวที่กำลังถ่ายทำอยู่นี่นะฮะ ที่ยังเป็นรุ่นเก่าอยู่ ยังใช้เป็น Micro ยู เอส บี อยู่นั่นเองนะครับ อ่ะ เรามาแกะกล่องดูนะ จริงๆผมก็แกะดูแล้วล่ะ ตั้งแต่ได้รับของเนาะ เพื่อเช็คสภาพนะครับ ว่าภายในกล่องเนี้ย หรือว่าพัดลมเนี่ยมีตัวมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะ อ่ะ อันดับแรกที่เปิดมาจะเจอเลยก็คือนี่ฮะ สาย ยู เอส บี ซี ที่เขาแถมมานะ ตัวนี้สายค่อนข้างเส้นใหญ่นะครับ เห็นไหม เส้นจะค่อนข้างใหญ่นะ เออ เส้นจะค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ ค่อนข้างยาว ผมว่ายาวน่าจะยาวได้ประมาณสองเมตรอ่ะ อืม มีไม่ต่ำกว่าเมตรครึ่งนะครับ นี่ อ่ะ ดูนะครับ สุดแขนน่ะเนี่ยเห็นไหมสุดแขนก็น่าจะประมาณสองเมตรนะเออแล้ว โอเคอ่ะผมว่า ก็เก็บติดตัวไว้นะครับแล้วก็ภายในกล่องนะเขาก็จะแพ็คมาเป็นแบบนี้ มีโฟมรองอย่างนี้นะครับ เห็นไหม อ่า อ่ะหยิบออกมาปุ๊บ ก็จะเจอพัดลมอยู่ในอย่างนี้นะครับ มีคู่มือให้ด้วยนะทีเนี้ย คู่มือมันก็ไม่มีอะไรมากนะแต่ว่ามันจะมีที่ยุ่งยากนิดนึงก็คือไอตัวการ timing อ่ะ timer อะไรเงี้ย เมนูตั้งเวลานะครับการใช้แบบ ตั้งเวลานอนนั่นเองนะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูกันนะครับคู่มือนี้เป็นรุ่นเก่าอยู่นะยังเป็นห้าใบพัดอยู่นะครับ อืม อันนี้ตัวจริงเนี่ยจะเป็นแบบนี้แล้วนะเป็นเจ็ดใบพัดนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อนนะด้านหน้าก็ไม่มีโลโก้อะไรนะครับ ด้านข้าง ครับ ค่อนข้างหนาอยู่นะค่อนข้างหนาเดี๋ยวเรามาวัด dimension กันที่หลังนะครับ อันนี้รูชาร์จนะเขาจะระบุเลยว่าอ่าเป็น ห้าโวลต์ สองแอมป์นะครับไม่ควรใช้เกินกว่านี้นะเพราะว่ามันจะทำให้แบตเตอรี่เนี่ยเสื่อมสภาพเร็วนะครับมันไม่ได้รองรับ fast charge เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้อะแดปเตอร์ fast charge วิธีเปิดนะครับเขาจะมีสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้เขียนคำว่า Open นะฮะ แล้วก็งัดด้านนี้ขึ้น ชึบอย่างนี้ งัดขึ้นปุ๊บอ๋อลืมบอกใต้ฐานเนี่ยเขาจะมียางรองนะ เขาจะมียางรองที่แบบมันหนึบๆมากนะครับมันหนึบมันลื่นมันเหนียวมันหนึบจับกันลื่นได้ดีมากครับแล้วก็เสียงที่หล่นไปเมื่อกี้นะฮะเป็นรีโมทที่อยู่ตรงนี้ นะ รีโมทมันอยู่ตรงนี้ตรงกลางนี้นะฮะตรงร่องนี้นะอันนี้ดำๆที่เห็นนี่ก็คือเป็นตัวเซ็นเซอร์รับสัญญาณรีโมทนะครับแล้วก็เป็นไฟแสดงสถานะพร้อมเป็นปุ่มกดเห็นไหม ปุ่มเปิดปิดแบบ touch screen นะครับเออเท่ไหม อันนี้เป็นกดไฟ กดไฟต้องกดค้างนะประมาณสามวินะครับถึงจะติดด้านนี้ โอเคไหมอันนี้การใช้งานคร่าวๆอ่ะเดี๋ยวเราดูรีโมทกันสำหรับรีโมทหน้าตาของรีโมทที่แถม เห็นไหม ก็จะเห็นได้ว่ามีอยู่ห้าปุ่มนะครับ มีอยู่ห้าปุ่มนะเอ่อปุ่มสีแดงก็คือปุ่มเปิดปิด ปุ่มด้านนี้ก็คือเป็นปุ่มทำให้มันหมุนได้ครับสวิง สายไปสายมานะแล้วปุ่มตรงกลางนี่เป็นปุ่มตั้งเวลาปิดนะครับ นี่แหละไอ้ตัวยุ่งยากคือตรงนี้แหละเนื่องจาก ไฟแสดงสถานะมันเป็นเม็ดเนาะมันไม่ใช่แสดงเป็นตัวเลขดิจิตอลนะครับ แล้วก็มีด้านล่างก็เป็นปุ่มพัดลม อันนี้เป็นปุ่มเร่ง speed นะแล้วก็ปุ่มไฟนะครับ โอเคก็ประมาณนี้คร่าวๆนะฮะวิธีใช้ก็กางออกนะ กางออกปุ๊บอย่างนี้ แล้วก็หักกลับไปอย่างนี้ชึบ แล้วก็ตรงนี้มันหมุนล็อกได้นะตรงนี้ต้องล็อกทุกครั้งนะครับเวลาใช้งานนะตัวเนี้ย เออถ้าเราไม่ล็อกมันจะพับนะครับอะไรโดนนิดหน่อยมันก็จะพับลงอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเราต้องล็อกด้วย พอเรากางพัดลมปุ๊บ นี่เป็นไงฮะเสร็จ โอเคนี่จะเห็นได้ชัดนะว่ามีเจ็ดใบพัดนะครับตัวนี้ถอดใบพัดได้นะ นี่อันนี้เป็นยี่ห้อมันอยู่ข้างหลังจริงๆแล้ว มันหลายยี่ห้ออ่ะพัดลมแบบอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวต่อไปมาพูดถึงเรื่องสเปคนะครับ ตามสเปคของมันเนี่ยก็คือ ชื่ออะไรเนี่ย ADYSS P สิบ นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ capacitor หนึ่งหมื่นแปดร้อย มิลลิแอมป์ นะ น้ำหนัก อยู่ที่ หนึ่งจุดหกห้า กิโลบวกลบยี่สิบกรัมอันนี้คือน้ำหนักนะครับ แล้วก็ working time คือ แปดจุดห้า ชั่วโมงถึง สามสิบสามจุดห้า ชั่วโมงนะครับเห็นไหม เดี๋ยวผมขึ้น spec sheet ให้ดูอีกทีนะที่ด้านหน้านะครับ ตัวนี้ข้อพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือมันสามารถถอดล้างใบได้เห็นไหม เออนี่อันนี้คือเขาบอกว่าเนี่ยถอดด้านหน้าล้างใบได้นะครับ เดี๋ยวลองดูสิวิธีถอดอ๋อวิธีถอดคือแบบนี้นะบิดชึบ บิดบิดอย่างนี้นะก็คือมันจะมีล็อกอยู่ มีล็อกอยู่ด้านในเนาะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพับลงมาก่อน เดี๋ยวมันจะหักนะครับมันไม่ได้แข็งแรงมากขนาดนั้นนะ บิดชึบ แล้วก็ดึงยกออกมาตรงๆอย่างนี้เลยเห็นไหม บิดอย่างเงี้ย เออบิดบิด ทวนเข็มนาฬิกาแล้วก็ดึงออกนะครับแล้วก็ด้านในเขาก็จะมีช่อง บอก Open Code เป็นตัวหนังสืออยู่เห็นไหม Open ก็คือหมุนตามเข็มนาฬิกาก็จะ Open ละเห็นไหม ทีนี้ วิธีดึงใบนะครับเราไม่ได้ดึงตรงค่ายกลางนะ ให้เรากดตรงหมุดมันเห็นไหมมันจะมีหมุดข้างๆอย่างเงี้ย ให้เอามือดันนะครับให้ใบออกมาจากแกนกลาง นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหม เออไอ้หมุดตัวนั้นนะคือตัวล็อกกันใบฟรีนั่นเองนะครับแล้วก็ถอดเอาใบเนี่ยไปล้างทำความสะอาด นะแล้วก็ตัวกรอบด้านหลัง ก็ถอดได้เหมือนพัดลมบ้านเลยทั่วไปนะครับพอเราถอดออกใช่ไหมชึบ นี่ ก็เอาไปล้างได้ก็จะเหลือแต่แกนแบบนี้เออตลกดีเหมือนกันนะ นี่ครับอันนี้ก็เหลือแกนมอเตอร์มันเนาะ ก็ประมาณนี้นี่แหละคือความสะดวกสบายของพัดลมรุ่นนี้นะครับมันสามารถถอดล้างทำความสะอาดได้ ง่ายๆเลยสมัยก่อนนี่คือมันถอดไม่ได้ใช่ไหม โอเคก็ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานกันนะครับว่า สถานะ ไฟ อะไรต่างๆเนี่ยมันเวลาเราใช้งานเนี่ยมันโชว์ยังไงนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูสถานะไฟนะครับตอนที่เราเสียบสายชาร์จแบตกันก่อนนะฮะ เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นหน้าปัดของมันนะ ที่เราบอกว่าเปิดปิดก็ใช้วิธีทัชสกรีนอะไรอย่างนี้นะฮะ สอง สาม สี่ ปิดนะครับ เจ้าตัวนี้มีความแรงอยู่ทั้งหมด สี่ speed นะ แต่ว่า speed สุดท้ายอ่ะ speed ที่สี่อ่ะคือมันจะเป็นการเลียนแบบธรรมชาติ ลมธรรมชาตินะ ก็คือแรงเบาหยุดแรงเบาหยุดสลับกันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือ ถ้าเรากดค้าง สาม วิ จะเป็นการเปิดไฟ แอล อี ดี ตรงนี้ ซึ่งมันไม่ได้สว่างอะไรมาก มันเป็นเหมือนไฟหัวเตียงสลัวๆนะครับ ไม่ให้เราแบบ มืดเกินไป เวลาปิดแล้วก็กดค้าง โอเคไหมฮะ อันนี้คือเราทัชที่ตัว พัดลมนะ แล้วก็ถ้าเราแตะทีเดียวเนี่ย คือถ้าเราเปิดพัดลมใช่ไหม เราแตะสั้นๆหนึ่งทีปึ๊บ เห็นไหมครับ เกิดอะไรขึ้น พัดลมมันจะหมุนส่ายนั่นเองนะ แต่ว่า มันจะหมุนทั้งฐานน่ะ เออ มันจะไม่ได้แบบส่ายแค่ หัวมันอย่างเดียวเห็นไหม เนื่องจากมันเป็นพัดลมพกพานะครับ มันไม่สามารถวางระบบมอเตอร์อยู่ด้านบนใบได้นั่นเองเห็นไหม มันก็จะส่ายทั้งตัวแบบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูสถานะไฟนะ เคลียร์ปิดก่อน เสียบเข้าไปที่ ยู เอส บี Type C นะครับ ชึบ จะขึ้นสถานะไฟมีทั้งหมดสี่ดวงนะ เป็นไฟแบบกระพริบนะครับ ซึ่งตอนเนี้ย เห็นไหม มันมีอยู่แล้วเต็มอยู่สองดวง แล้วก็กำลังกระพริบขีดที่สาม นั่นก็คือ แบตเตอรี่ที่เขาให้มาเนี่ยมีอยู่ครึ่งเดียวนะครับ เราก็เสียบชาร์จเพิ่มเติมไปได้นะ อันนี้ชาร์จไปใช้ไปก็แล้วแต่ ส่วนร่องตรงนี้จะเป็นร่องสำหรับเก็บรีโมท ซึ่งมันก็สะดวกดีนะ พัดลมตัวนี้คือ เราตั้งไว้ปลายปลายเท้าใช่ไหม เราก็ใช้รีโมทในการเปิดปิด ได้เลย เปิดก่อน เห็นไหม เปิด แล้วเวลาเร่งความแรงนะครับ ต้องมากดที่รูปใบพัดลมนี่นะ เออ สอง เนี่ยอันนี้คือแรงสุดละเบอร์สามนะครับ แล้วเราก็ ลมธรรมชาติ เวลาปิดก็กดที่ปุ่มสีแดงปิด ส่วนไฟเนี่ย กดเปิดได้เลยนะครับ จากรีโมทเห็นไหม ไม่ต้องกดเปิดเครื่องสีแดงก่อนนะ คือเราสามารถกดที่รูปหลอดไฟใช้งานได้เลยนะครับ แต่มันไม่ได้มีเรืองแสงอะไรนะ ตัวนี้ เออก็อาจจะมืดๆนิดนึง แล้วก็ตอนซื้อมา ตรงนี้มันจะมีแผ่นพลาสติกเสียบกั้นฐานไว้นะครับ อันนี้ฐาน เดี๋ยวดูนิดนึงนะ ผมก็ยังไม่เห็นว่าเขาใช้ฐานเบอร์อะไรนะครับ ตัวนี้ โอ้ แกะยังไงเนาะ อ่า นี่ฮะ ฐานใช้เบอร์ ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง นะครับ ก็น่าจะเป็นพวกฐานรีโมท พวกรถทั่วไปนะครับ ฐานกระดุมแบบนี้นะ ตามร้านสะดวกซื้อ ก็น่าจะมีขายนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับฟังก์ชันการใช้งานของเจ้าพัดลมรุ่น P10 ที่มี เจ็ด ใบพัดตัวนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู น้ำหนัก พกพาของมันนะฮะว่ามันหนักประมาณเท่าไหร่นะเจ้าตัวนี้แล้วก่อนสุดท้ายเราจะไปดูที่แรงลมของมันนะว่าแต่ละเบอร์เนี่ยแรงประมาณไหนนะครับผม อ่ะเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันสักนิดนึงนะว่าเจ้าพัดลม P10 ตัวเนี้ยมันหนักประมาณเท่าไหร่อันนี้คือพก ไปครบชุดแล้วนะ หนึ่งกิโลสามขีดกว่าๆนะครับโอเคนะสำหรับผมก็คือ น้ำหนักประมาณโลสี่ ประมาณนั้นนะฮะอันนี้คือเราไม่รวมกระเป๋ากับสายชาร์จนะ ก็ประมาณ หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัมนะครับ อ่ะดูน้ำหนักเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูความกว้างของใบพัดของตัวพัดลมกันนะว่า มันกว้างอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ อึ๊บ โอเคเดี๋ยวเรามาวัดดูกันนะครับว่า หน้ากว้างเท่าไหร่แล้วก็ความหนามันเนี่ยจะเป็นอุปสรรคในการพกพาไป camping หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาวัดความกว้างของใบพัดกันดูนะครับ ความกว้างของใบพัดเนี่ย ใบพัดเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดนิ้วนะแต่ตัวหน้ามันเลยอ่ะอยู่ที่ ประมาณยี่สิบเอ็ดเซนนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณยี่สิบเอ็ดเซนนะ ความหนานะครับความหนาจะอยู่ที่ สิบเอ็ดเซนครึ่งนะสำหรับเจ้าพัดลม P10 ตัวนี้นะครับทีนี้เรามาดู ตัวที่ยังผมยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นั่นก็คือโหมด ตั้งเวลานั่นเองนะครับโหมดตั้งเวลาผมยังไม่ค่อยเข้าใจว่ามันทำงานยังไงเนื่องจากไฟแสดงสถานะเนี่ยมันเป็นแบบเม็ดกระพริบสี่เม็ดนะฮะ ในคู่มือเขาก็บอกมาอยู่นะในคู่มือ timing function นะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นเป็นภาพนิ่งให้ดูนะที่ว่ามันเป็นภาษาอังกฤษนะครับเจ้าตัว timing function อะไรพวกเนี้ย โอเคนะเดี๋ยวผมถ่ายรูปและ insert เข้าไปให้ดูนะว่าการใช้งานเนี่ยมันจะระบุว่า ไฟแต่ละดวงเนี่ยติดขึ้นมาเนี่ยมันจะทำทำงานอยู่ได้ประมาณกี่ชั่วโมงทีนี้เดี๋ยวเรามาดูความสูงของตัวพัดลมหลังจากยืดเสร็จนะครับเห็นไหม อันนี้คือยืดได้ค่อนข้างยาวนะผมก็จะวัดจาก ใต้ฐานล่างนะครับที่ว่ามันเป็นตัวหมุนนะฮะ มาจนถึงกลางใบพัดนะที่ว่าเป็นตัวจุดกำเนิดลมนะครับ อ่ะนี่ยืดได้ค่อนข้างสูงนะเห็นไหมหลุดจอเลย อึ๊บอ่ะโอเคดึงทุกข้อแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มทำการวัดนะว่ามันสูงประมาณเท่าไหร่นะครับจนถึงกลางใบพัด ก็ระวังล้มนิดนึงนะตัวเนี้ยเออ ความสูงนะครับอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสี่เซนนะเกือบเมตรเลยนะ เออยืดขึ้นมาได้เกือบเมตรเลยนะใครที่นอนบนตรงบนเตียงอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องกังวลนะหรือว่านั่งเก้าอี้ทำกิจกรรมอะไรเงี้ยแต่ก็ระวัง มันจะคว่ำนิดนึงนะถ้าเรายืดออกมาเยอะๆนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูแรงลมที่ได้จากเจ้าพัดลม P10 ตัวนี้นะฮะผมก็จะใช้กระดาษทิชชู่นะฮะฉีกฝอยตัวนี้มาให้ดูว่าแรงลมแต่ละเบอร์เนี่ยมันแรงประมาณไหนนะครับแตกต่างกันประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูที่เบอร์หนึ่งกันก่อนครับ นะฮะเบอร์หนึ่ง ความแรงก็จะประมาณนี้นะ ต่อไปเบอร์สองนะครับ เบอร์สองก็จะเริ่มแรงขึ้นนะฮะ แล้วก็เบอร์สุดท้ายเบอร์สามนะครับ ก็จะแรงสุดนะแล้วก็เสียงจะค่อนข้าง มีเสียงรบกวนเพิ่มมากขึ้นไม่ใช่แบบ ดังมากนะฮะ ประมาณนี้เนาะเบอร์สามซึ่งก็เย็นแหละสำหรับการ camping นิดหน่อยนะ อืมอันนี้แบตไม่เต็มด้วยนะครับอย่าลืมนะว่าแบต มีแค่ครึ่งเดียวนะครับตัวนี้ โอเคก็คงประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าพัดลม P10 ตัวนี้นะฮะราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน บาทนะฮะบวกลบนิดหน่อยแต่ผมซื้อมาในช่วงโปรโมชั่นก็จะได้ราคามาที่ประมาณ แปดร้อย บาทเท่านั้นนะฮะสำหรับใครที่สนใจพัดลม camping หรือว่าเอาไว้ใช้ยามไฟดับฉุกเฉินนะฮะใครที่มีลูกเด็กเล็กแดง ไม่อยากให้เขานอนไม่ได้ตอนที่ไฟดับนะครับเจ้า P10 ตัวนี้ถือว่าใช้งานได้จริงจังเลยนะแต่ขนาดมันก็จะใหญ่นิดนึงนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ